นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น
อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับ ในช่อง YouTube เช่นเคย เรื่องราวที่จะคุยกันก็เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเสนอวัตถุมงคลของพระคณาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ คนทั่วฟ้าเมืองไทยนี้ต่างรู้จักนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ วันนี้ผมจะได้นำเอามีดปราบจระเข้นะครับของหลวงปู่ศุขเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ว่ามีดปราบจระเข้หลวงปู่ศุขนั้นมีลักษณะอย่างไร มีธรรมชาติเป็นอย่างไร ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมนะครับ ก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับหรือบางคนจดไม่ทันก็ดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับ ผมแปะทั้งเบอร์โทรแปะทั้ง QR code ของ LINE ไว้ท่านสามารถสแกน QR code ของ LINE แล้วก็เพิ่มเพื่อนทาง LINE ทักมาได้เลยนะครับ หมายเหตุไม่ตอบเก๊แท้ทุกกรณีนะครับ ไม่ต้องถามเข้ามาใช่หรือไม่ใช่ถึงหรือไม่ถึงนะครับ ไม่ต้องไปก๊อปภาพใครมาเพราะว่าผมไม่ตอบในเรื่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่าวิดีโอที่ผมทำให้ท่านได้ชมนี้ทำแบบต่อเนื่องทุกๆวันนะครับ ทุกวันวันละ1วิดีโอ2วิดีโอเป็นอย่างน้อย ถ้าวันไหนมีเวลามากก็2วิดีโอถ้าวันไหนไม่ค่อยมีเวลาก็ประมาณ1วิดีโอนะครับเข้าสู่เรื่องราวสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องมีดปราบจระเข้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั้นมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือท่านนั้นมากมายหลากหลายชนชั้นวรรณะตั้งแต่ชนชั้นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจนไปถึงนุ่นเชื้อพระวงศ์เลยนะครับฝ่ายทางพระเนี่ยลูกศิษย์ทางพระก็เยอะแยะมากมายที่มีชื่อเสียงทางด้านพระเวทเนี่ยในยุคหลังๆต่อมาก็มีชื่อเสียงเยอะนะครับ ดังนั้นจึงถือว่าหลวงปู่ศุขนี่เป็นพระคณาจารย์ยุคโบราณยุคปีพ.ศ. 2400 นะครับซึ่งพระเกจิในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านโด่งดังมากนะครับพระเวทของท่านพลังจิตนั้นสูงส่งมากนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่เหลือมาถึงปัจจุบันนี้ก็หาได้ยากยิ่งนะครับพบเจอได้ยากแล้วก็มีราคาแพงมาก นะครับสำหรับ เวลาการเปลี่ยนมือกันแต่ละทีเนี่ยเปลี่ยนมือในการเปลี่ยนเจ้าของเนี่ยนะครับ แพงมาก ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าชื่อเสียง ประสบการณ์ ความเข้มขลังของวัตถุและก็ความหายากของวัตถุนะฮะของวัตถุมงคลเหล่านี้นะครับหายากมาก วัตถุมงคลวันนี้ผมได้มาจากบ้านคหบดีที่อำเภอตาคลีเป็นทั้งลูกศิษย์หลวงปู่ศุขเป็นทั้งลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมและก็เป็นทั้งลูกศิษย์หลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทอง นะที่ลพบุรี ก็ต้องบอกว่าท่านเนี้ย เป็นลูกศิษย์ในยุคปีพ.ศ. 2400 เหมือนกันนะครับ เรียกว่าอยู่ในยุค พระเกจิในยุคประมาณปีพ.ศ. 2400 ทั้งหมดนะครับ และท่านก็มาเสียตอนที่ ปีพ.ศ. 2512 นี่นะครับเพิ่งเสียไปประมาณ50กว่าปีนะครับ วัตถุมงคลที่อยู่ในบ้านของท่านนี้ท่านเก็บมาเป็นร้อยปีนะฮะท่านเก็บมาเป็นร้อยปี จากในยุคของท่านตั้งแต่เป็นหนุ่มจนมาถึงเฒ่าชราเลยนะครับ ท่านก็เก็บไว้เยอะเยอะมากนะครับ ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลเหล่านี้ตกอยู่ในการดูแลของลูกของท่านซึ่งมีอายุประมาณ90ปี แล้วบ้านนี้ก็ไม่มีใครจะเข้าไปได้ง่ายๆพวกเซียนพงเซียนพระนี่หมดสิทธิ์นะครับเข้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่คนจนนะฮะและก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลยนะครับ แต่ที่ผมได้มาเนี่ยเพราะความเมตตาของท่านนะครับความเมตตาของท่าน ท่านก็คิดว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่มีความศรัทธาสูงนะครับและเป็นคนที่ตั้งใจจะอนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ไว้ท่านก็จึงมอบส่งต่อมา บางส่วนเอามาให้ผมไว้ดูแลแล้วผมก็จะพยายามเก็บ รักษาวัตถุมงคล บางอย่างนะครับที่เป็นของหาดูได้ยากๆนี่จะเก็บไว้ในห้องพระหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อยของผมเนี่ยนะครับกำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับประมาณ 80-90% แล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาวัตถุมงคลของบ้านนี้ที่เก็บมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะซึ่งเสียไปแล้วประมาณ50ปีนะครับลูกปัจจุบันนี้ก็อายุ90ปีนะ ก็วัตถุมงคลที่บ้านนี้ส่วนมากจะเก็บไว้ในสภาพที่ไม่ได้ใช้เลย เก็บวางไว้วางไว้วางไว้ในห้องพระนะฮะเก็บไว้ในห้องพระแล้วห้องพระนี่ใหญ่นะหรูอลังการนะครับ ผมก็เลยได้ไอเดียมาจากบ้านนี้แหละนะได้ไอเดียมาจากบ้านนี้ และก็จะทำให้ดีเพื่ออนุรักษ์สืบต่อไปนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีด ด้ามเขาเก้งนะฮะด้ามเขาเก้ง เป็นมีดหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับเนี่ย ลักษณะ เขาเนี่ย แทบไม่ได้ถูกใช้แต่ว่า ตรงโลหะรัดกันเนี่ยเป็นเงินแท้เป็นเงินโบราณนะครับเป็นเงินแท้เป็นเงินโบราณ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับจะให้ดูโดยรวมทั้งหมดนะครับว่าเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวขอวางไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ด้ามเนี่ยนะครับ เป็นเขาเก้งนะครับ มีดหลวงปู่ศุขเนี่ยที่เป็นพวกปราบจระเข้เนี่ยเป็นมีดปราบจระเข้เนี่ยผมก็เลยถามว่า เอ๊ะทำไมเขาใช้ด้ามที่เป็นเขาจระเข้เขาบอกว่า เวลาไปใช้ในน้ำเนี่ยนะครับเวลาไปใช้ในน้ำบางทีมีดมันหลุดมือแต่ว่าเขาเนี่ยเขาจะเบาเขาจะลอยน้ำทำให้เห็น คือมีดไม่ได้จมหายไปเลยนะบางทีเราก็จะค้นได้เจอได้ง่ายนั่นเองนะเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาว่ามาอย่างนั้นอันนี้คือเหตุผลนะครับ มีด ด้ามเขาเก้งนี้นะฮะจะปรากฏในมีดที่เป็น มีดปราบจระเข้นะครับโดยเฉพาะเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เขาเนี่ยแทบไม่ได้ถูกสัมผัสเลยด้วยซ้ำนะครับ ส่วน โลหะตรงนี้ โลหะตรงกั่นมีดเนี่ยนะครับเป็นเงินแท้นะครับ เป็นเงินเก่าเป็นเงินโบราณแล้วหลวงปู่ท่านจารไว้ด้วยลายมือของท่าน อันนี้ลายมือของหลวงปู่ศุขนะฮะจานยันใบพัดไว้ เนี่ยจานยันใบพัดไว้แล้วก็ลายมือหลวงปู่ศุขเนี่ยถ้าจำได้นะฮะอักขระแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ถ้าจำได้จะแม่นมากนะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ในมีดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นพระอาจารย์เสด็จกรมหลวงชุมพรด้วยนะเสด็จกรมหลวงชุมพรนี่ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับ ท่านเห็นปาฏิหาริย์มากมายจากหลวงปู่ศุขท่านก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุขร่ำเรียนพระคาถาอาคมวิชาอะไรต่างๆนี้เยอะแยะมากมายนะครับ จาก หลวงปู่ศุขรวมทั้งท่านคฤหบดีท่านนี้ด้วยนะครับ ท่านคฤหบดีที่เป็นเจ้าของมีดเนี่ยนะครับ ก็รู้จักทั้งเสด็จกรมหลวงแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศุขด้วยนะครับ เนี่ยลายมือของท่านดูลายมือของท่านดูลักษณะลายมือของท่านนะครับ นี่ ตัวนะเป็นอย่างไรท่านดูนะตัวนะเป็นอย่างไรตัวมะเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ สังเกตให้ดีนะครับแล้วก็ตัวอะตัวอุมีลักษณะเป็นอย่างไรและตัว ยันใบพัดเริ่มต้นจากตรงไหนท่านดูให้ดีนะสังเกตจำให้ดีเลยนะครับ นี่คือลายมือหลวงปู่นะแล้วก็โลหะที่เป็นเงินนี่เป็นโลหะที่เกิน100 ปีนะครับ มีดเล่มนี้มีอายุประมาณ อยู่ในช่วงราวประมาณปี อยู่ในช่วงราวประมาณ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2440 จนมาถึงปี 2466 เนี่ยนะครับ ในช่วงนี้แน่นอนในช่วงประมาณ20 กว่าปีเนี่ยนะครับประมาณ20 กว่าปีประมาณปีพ.ศ. 2440 หรือ 45 ขึ้นมาปีพ.ศ. 2466 นะประมาณนี้20ประมาณ20 ปีในช่วงนี้แหละนะครับถ้าพูดมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือประมาณ100 กว่าปีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยันที่ท่านจารคำว่าตัวพุทธม้วนไว้นะฮะม้วนเนี่ยตัวพุทธม้วนในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนลายมือตรงนี้มาดูตรงยัน3นี่นะครับ ตัวนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบกับในรูปถ่ายของท่าน ในรูปถ่ายของท่านที่เป็น อันนี้เหมือนกันนะครับ ที่เป็นลายมือของท่านเหมือนกันนะฮะรูปถ่ายนี้ก็เป็นรูปถ่ายพัดคู่ไม่ใช่เนี่ยรูปถ่ายตอนที่ท่านชรามากมากแล้วนะครับ จับเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้นะฮะจากวัดเลยนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้แล้วมาดูลายมือนี้จบที่ลายมือนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอะเป็นอย่างไรตัวอุเป็นอย่างไรตัวมะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหม การเริ่มต้นยันนะครับการเริ่มต้นยันเนี่ยนะครับ เริ่มต้นยันเนี่ยท่านจะจานไว้ ท่านจะเริ่มต้นบริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณนี้เห็นไหมครับ เอ๊ะมันทำไมมัว เนี่ย ระยะห่างไม่ได้นะ อุ้ย <laughs> เนี่ยท่านจะเห็นจุดเริ่มต้น เชื่อมต่อของรอยยันนี้บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้แล้วก็ได้มิติมากนะครับ ลายมือหลวงปู่เนี่ยเป็นลายมือที่งดงามนะครับได้มิติ นะฮะได้จังหวะได้มิติเลยนะครับนี่เห็นไหมครับตรงบริเวณนี้แล้วมาดูตรงยันนี้เหมือนกัน นี่ ลายมือคนเดียวกันจะเริ่มต้นจากจุดเดียวกันอย่างนี้นะครับเริ่มต้นบริเวณนี้เห็นไหมครับนี่มีรอยเชื่อมรอยต่อตัวมะ ตัวนะตัวอะตัวอุ ลายมือเดียวกันหมด ลายมือเดียวกันหมดนะครับ นี่ดูจากรูปถ่ายนะครับดูจากรูปถ่ายนี่ไหมฮะ ตัวนะเห็นไหมครับ ตัวมะ ตัวอุ จุดเริ่มต้นของยันนี่ นะครับ นี่จุดเริ่มต้นของยัน นี่รูปถ่ายนี้เห็นไหมครับ เก่ามาก เนี่ยเงินเก่าเงินเป็นร้อยปีเลยนะครับอย่างนี้นะครับ เฉพาะลายมือนี่ก็คือลายมือเดียวกันนะจากมีดเล่มนี้กับรูปถ่ายนี้ลายมือเดียวกันนะ ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องใช้ไม้สอยนะครับ เครื่องใช้ไม้สอยที่เป็น อันนี้ เป็นกระบอกน้ำชา นะฮะ นี่ แบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้ที่ใส่สำหรับ ที่ใส่น้ำชาหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อันนี้อยู่ในตำราที่ <coughs> อยู่ในหนังสือ <coughs> ขอโทษนะครับ อยู่ในหนังสือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะแบบนี้นะครับ ที่ใส่น้ำชานะครับ นี่มาดูตรงนี้นะครับ นี่ มาดูโตมะเนี่ยโตมะเห็นไหมฮะ โตมะหลวงปู่ศุขนะนี่เห็นไหมครับโตมะหลวงปู่ศุข นี่โตมะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วมาดูโตนะเห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลย เห็นไหมครับนี่โตนะ แล้วมาดูตัวอุเนี่ยเป็นอันเดียวกันไหมอันเดียวกันเลยนะ แล้วมาดูตัวอะ มาดูตัวอะนะครับ ทำยังไงถึงจะเห็นชัด แม่ตัวอะมองไม่ชัดนะครับ นี่ฮะตัวอะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จุดเริ่มต้นของยันนะครับ นี่ลายมือหลวงปู่นะท่านจานไว้เต็มเลยนะครับ <coughs> จานไว้ที่เนี่ย ที่เขาเรียกว่ากาใส่น้ำชาเนี่ยนะครับ ทางด้านล่างนี่ก็เป็นอันนี้เป็นเครื่องใช้ไม้สอยนะครับแล้วก็มีรอยยันของหลวงปู่นี่เต็มไปหมดนะครับลายมือหลวงปู่เนี่ยนะครับเต็มไปหมด นะลายมือหลวงปู่นี่เต็มไปหมด นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ยันตัวนี้ เนี่ยแบบนี้ผมก็เก็บไว้นะครับอันนี้จะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ผมกำลังสร้างนะครับอันนี้เป็นของคณบดีเหมือนกันนะครับลายมือเดียวกันเลยนะลายมือเดียวกัน แล้วมาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะมาดูตรงยันตรงนี้อีกจุดหนึ่งอันนี้ยัน3ไปแล้วใช่ไหมครับมาดูยันตรงนี้ ยันตัวพุทธเนี่ยนะครับ ตัวพุทธม้วนเนี่ยนะครับ อันนี้คล้ายๆกับม้วน2รอบเลยนะครับ มีรอบเดียว2รอบ3รอบนะครับ อันนี้ม้วน อันนี้ม้วน2รอบนะ เนี่ยตัวพุทธของหลวงปู่นะครับเนี่ยตัวพุทธหลวงปู่เดี๋ยวผมจะเอาฝาที่กาใส่น้ำชาตะกี้นะก็บอกใส่น้ำชาตะกี้นี้ อันนี้ม้วน1รอบเห็นไหมครับ นี่ม้วน1รอบ นี่คือลายมือของท่านนะครับมี1รอบ2รอบ3รอบนะครับ นี่โตมะของท่านเห็นไหมครับโตมะก็จะเหมือนกับ เมื่อสักครู่นี้ นะฮะ อันนี้ตัวมะ อันนี้ตัวนะนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ชัด นี่เห็นไหมครับตัวอุนะฮะเป็นแบบเดียวตะกี้เลย ตัวอะเห็นไหมครับ เป็นแบบเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ท่านจารไว้ตัวมะของท่านตัวโมของท่านนะครับ อันนี้ก็คือนโมพุทธายะนั่นเองนะครับ เก่ามากนะครับ อันนี้คือตะกั่วถ้ำชานะครับ เนี่ยตัวพุทธตัวนี้นะครับนี่ตัวพุทธม้วน เนี่ยตัวพุทธม้วนของหลวงปู่นะที่จารไว้อันนี้พุทธหนึ่งรอบนะครับเห็นไหมครับ สังเกตให้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวพุทธที่ท่านจารไว้ในนี้ อันนี้สองรอบ อันนี้สองรอบนะครับ เห็นไหมครับนี่คือลายมือของหลวงปู่เลยนะ เนี่ยลายมือหลวงปู่ แล้วเรามาดูธรรมชาติใบมีด ธรรมชาติใบมีดนี่เก่ามาก อุดไว้ด้วยแผ่นเงินนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ ต้องบอกว่าตระกูลที่เป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่ศุขเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเก็บไว้นะครับเก็บไว้ แล้วท่านเก็บพระหลวงปู่ศุขไว้เยอะนะเก็บพระเก็บมีดเก็บดาบอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราหาไม่ค่อยเจอในที่อื่นนะฮะ พอดีมีนักการเมืองอยู่แถวสุพรรณแล้วก็มีพวก เจ้าของบริษัทนะมาขอแบ่งผมไป ที่ผมได้เล่มสวยๆจากบ้านนี้มานะเล่มนี้ก็ถือว่าสวยนะเล่มนี้ถือว่าสวยเหมือนกัน ดูนะครับ ดูเงินเก่าดูความแน่น ดูความแน่นของมีดนะไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยด้วยซ้ำนะครับนี่มีดที่ไม่ได้ถูกใช้เลยนะ บางเล่มไม่มีรอยจานนะบางเล่มไม่มีรอยจานเป็นมีดตัดหวายเนี่ยผมเคยให้ดูแล้วนะครับ มาดูมีดเล่มนี้เนี่ย ถึงมีดไม่ได้ถูกใช้ถูกวางไว้เนี่ยแต่ว่าเล่มนี้เป็นสนิมได้นะครับ ก็คือตอกยันสามไว้ มะอาอุไว้นะครับ ใบมีดมีคราบไคลแบบนี้และก็ตอกคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าไว้อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิและปิดด้วยตัวอุนะครับ ซึ่งศิลปะแบบนี้นะครับ เป็นศิลปะของช่างทางพยุหะนะครับ ศิลปะของช่างทางพยุหะ นี่ดูลักษณะนะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อคำว่า มะอาอุเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อคำว่า อ๋อเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับ สนิมขุมกินเยอะนะครับ สนิมขุมกินเยอะแต่ผิวของมีดเนี่ย เป็นคราบไคลที่มีความเก่าสูงนะครับลักษณะเป็นทรงมีดโบราณ เป็นทรงมีดที่เป็นทรงมีดโบราณเลยนะครับ นี่เป็นทรงลักษณะมีดเหน็บแต่ว่าทรงโบราณ แบบเดียวกับหลวงพ่อเทศแบบเดียวกับหลวงพ่อเดิมในยุคต้นๆนะครับ นี่นะครับ ความเก่าของมีดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เล่มนี้มีพิเศษที่มีจานอยู่ตรงกันมีดนี่แหละครับ นี่ จานยันตัวพุทธนะครับ แล้วก็จานยันตรงคำว่า ยันสามเนี่ยนามะอาอุเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกับในรูปนี้เลย นี่จะเป็นแบบเดียวกับในรูปเลยนะครับนี่ นามะอาอุเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวอะตัวมะตัวอะไรนี่ลายมือเดียวกันเลยนะ ลายมือเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปถ่าย ภาพถ่ายภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นเงินเหมือนกันนะเป็นภาพถ่ายภาพยืนอันนี้ก็เป็นตัวพุทธ เนี่ยเป็นตัวพุทธม้วนนะลายมือหลวงปู่นะอันนี้ม้วนรอบเดียวนะครับ ม้วนรอบเดียวเหมือนกับ ในนี้มั้ง อันนี้ก็ม้วนรอบเดียวเห็นไหมครับนี่ม้วนรอบเดียว ที่ใน กระปุก ในกาน้ำชาเนี่ยนะครับอันนี้ม้วนรอบเดียวนะครับอันนี้ก็ เป็นการม้วนรอบเดียวเหมือนกัน มองไม่ชัดเดี๋ยว เนี่ย เป็นการม้วนรอบเดียวนะครับ ตรงนี้ก็มีคำว่า มะอาอุเหมือนกันนะครับนามะอาอุ นี่ เป็นยันคำว่านามะอาอุโอ้โหมันเป็นเงินนี่ เวลาเป็นเงินนี่ดูยากนะฮะ นามะอาอุ เนี่ยมะตัวนะตัวมะตัวอุนะครับตัวอะอัน ลายมือเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของยันก็เป็นจุดเริ่มต้นเดียวกันนะครับ ตัวอะตัวมะตัวอุตัวนะเนี่ยลายมือเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ตัวเทาะนะตัวนี้ตัวเทาะ อันนี้ก็ลายมือหลวงปู่นะครับเป็นลายมือหลวงปู่ที่ท่านจารไว้ในรูปที่ท่านยืนถือไม้เท้าเนี่ยครับรูปนี้ เป็นรูปที่ท่านชราภาพมากนะฮะรูปนี้รู้สึกว่าท่านถ่ายในกรุงเทพในถ่ายใน พระราชพิธี ของเสด็จกรมหลวงหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมครับภาพเก่ามากนะครับ ก็เป็นลายมือเดียวกันให้ดูลายมือนะครับให้ดูลายมือที่ท่านจารในวัตถุมงคลประเภทเครื่องใช้ไม้สอยประเภทรูปถ่ายประเภท มีดหมอมีดเทพสัตรานี่นะครับอันนี้นะครับ นี่ เงินเก่าอย่างไรอันนี้เงินเก่าแบบ สมัยร.5เลยนะครับ อายุประมาณ100 กว่าปีนะครับ นี่ประมาณ100 กว่าปีแล้วก็คราบไคลของมีดนี่ บ่งบอกอายุของมีดได้เลยนะครับคราบไคลของมีดเนี่ยนะครับ ผมก็เก็บไว้อย่างเงี้ยไม่ล้างไม่ถูนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติที่เขาสวยงามดี ก็เลยเก็บไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ล้างไม่ถูนะครับ เห็นไหมครับ คราบใครความเก่านี่เก่าลึกเก่าอะไรนะฮะใบมีดลักษณะเป็นมีดที่ มีสนิมขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ คราบใครที่เกาะตามผิวตามอะไรพวกนี้นะครับ นี่ มีดเล่มนี้ เก่าจริงนะครับเก่าเกิน100 ปีนะครับนี่คือทรงมีดโบราณเลยนะทรงมีดในลักษณะเป็น มีดปราบจระเข้หลวงปู่ศุขมีเรื่องเล่าว่า มีดหลวงปู่ศุขเนี่ยเขาใช้สำหรับป้องกันจระเข้นะครับในน้ำเมื่อสมัยก่อน ตามบึงตามคลองตาม แม่น้ำพวกนี้ก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ มีพันธุ์ปลาพันธุ์สัตว์น้ำหนึ่งในนั้นก็คือ จระเข้นะฮะจระเข้ ชุกชุมอยู่ที่บึงบรเพชรบึงต่างๆตามคลองต่างๆนะครับ แม้กระทั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีนะสมัยก่อนนี้นะครับ เนี่ย ก็เลยมีมีดพวกนี้ไว้สะกดจระเข้ ไว้สะกดไว้ปราบจระเข้นะครับแล้วมีดหลวงปู่ศุขเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังในการเป็นมีดหมอนะครับสำหรับล้างคุณไสยมนต์ดำนะครับป้องกันภูตผีปีศาจทำพิธีอะไรต่างๆได้ทั้งหมดเหมือนกัน นะครับแล้วก็ยังป้องกันพวกสัตว์ร้ายต่างๆพวกจระเข้พวกงูพวกอะไรพวกนี้นะครับก็มีปาฏิหาริย์มากมายนะครับแต่ของแท้ๆนั้นหาได้ยากยิ่งนะครับ แต่นี่คือ เป็นมีดแท้เลยนะครับเป็นมีดแท้แท้ตาเปล่าด้วยนะครับเล่มนี้นะครับ แท้ตาเปล่า เนี่ยนะครับประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนมากนะครับมีดเล่มนี้ นะสวยงามก็เลยเอามาแชร์ให้กับพี่น้องได้ชมนะผมมีทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับ มีทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่แล้วก็ดาบหลวงพ่อ ดาบหลวงปู่ศุขเนี่ย ก็มีนะครับที่ผมแต่ว่ามี <coughs> ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน ขอแบ่งไปบูชานะครับขอแบ่งไปบูชาดาบเล่มนั้นสวยๆนะครับเล่มนั้นสวยมาก รู้สึกว่าเป็นดาบเล่มขนาดประมาณสัก30 นิ้วได้มั้งครับดาบเล่มนั้นนะ ก็จานยันหลวงปู่ศุขไว้อย่างนี้เลยนะครับได้มาจากบ้านเดียวกันนี้นะครับ นี่ มีดงดงามมากนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ธรรมชาติของมีดนี่ดูง่ายมากนะครับนี่ดูง่ายสุดๆแล้วนะครับ ดูง่ายมาก ตะกันเงินนี่หนาเลยนะครับ นี่ตะกันเงินนี่หนาเลย พอดีผมกลับมาต่างจังหวัดนะมาทำวิดีโออยู่ข้างๆทางในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เลยมีเสียงจอกแจกจอแจไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเสียงโฆษณาเสียงหมาเสียงเป็ดเสียงไก่เข้ามาอยู่ในวิดีโอนี้ บ่อยครั้งนะครับก็ต้องขอโทษ ถ้าฟังแล้ว มี เสียงเข้ามารบกวนนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีดที่มีความสวยงามเป็นอย่างนี้นะครับมีดสวยงามมากแล้วก็ดูง่ายมากด้วยนะครับนี่ จบที่รอยจานหลวงปู่ด้วยนะครับแล้วก็ธรรมชาติของเขานี่เกิน100 ปีด้วยนะนี่ธรรมชาติเกิน100 ปีแบบนี้นะครับ ก็เลยเอามาให้กับพี่น้องได้ชมธรรมชาติความงดงาม ของมีดนะครับ ธรรมชาติความงดงามของมีด ประเภท เขาเรียกว่ามีดปราบจระเข้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ชมแล้วก็เปรียบเทียบรอยจานจาก เครื่องใช้ไม้สอยของหลวงปู่นะเป็น กาน้ำเขาเรียกว่าอะไร กระบอกสำหรับใส่น้ำชานะครับ ทำมาจากตะกั่ว เนี่ยตะกั่วทำชาเนี่ยนะครับ นี่ แบบนี้มีในหนังสือเล่มใหญ่ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ที่รวบรวมจัดทำโดย หม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรนะครับ นี่อย่างเงี้ยมีอยู่นะครับ ก็เลยเอามาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้วิดีโอก็พอสมควรประมาณ20กว่านาทีพี่น้องท่านใดถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผม ทำออกมาให้ได้ชมอยู่เป็นประจำนะครับ พี่น้องท่านเก่าๆก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ประวัติความเป็นไปเป็นมาของครูบาอาจารย์พวกนี้นะครับ ท่านใดมีข้อมูลดีๆนะครับก็ส่งมาที่เบอร์โทร 0863529656 ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมหรือจดไม่ทันนะครับพี่น้องก็ไปดูที่หน้าปกวิดีโอนี้ผมแปะ เบอร์โทรแปะ QR code ของ LINE ไว้ท่านสามารถสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทาง LINE ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับผมมิสเตอร์แซมในวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับ
ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง